สัตว์สี่อย่างนี้บ่งบอกถึงว่าการที่ใครบางคนส่งเข้ามากลั่นแกล้งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์สายลายมือกาบาทนะครับเรื่องราวสื่อเร้นลับนะครับให้ท่านระวังให้ดี นะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆมันจะเจอ มันมันต้องมีสัญญาณ นะครับสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบเป็นสื่อเรื่องราวต่างๆสายลายมือกาบาทต้องรู้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าท่านหลบหลีกเป็นท่านอยู่เป็นท่านก็อยู่ได้ นะครับผมจะมีอาถรรพ์ต่างๆก็เหมือนกับหมอผีหมอต่างๆนะครับหมอธรรมต่างๆเขาเข้าไปเขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ เออเพราะว่าเขาอยู่เป็นไง นะครับผมเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ท่านรู้ท่านก็หลบได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าสัตว์สี่อย่างท่านต้องหลบอะไรบ้าง นะครับอย่างแรก นะครับอย่างแรกมันเป็นอะไรที่หลบยากที่สุด นะครับแล้วมันหลบยากยังไงอะนะครับผมสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาประเดประดังท่านต้องรู้นะ นะผมมันเข้ามาด้วยจิตของท่านบางทีมันมองไม่เห็น นะผมนะครับอย่างแรกคือตะขาบ นะครับผมตะขาบสิ่งที่เข้ามาเลื้อยเข้ามาสัมผัสเข้ามาเข้ามาหา นั่นคือรูป นะครับผมและเสียงรูปรสกลิ่นเสียงนี่คือสัญญาณทั้งสี่ นะครับผมถ้าเป็นตะขาบท่านก็ต้องดูรูปคือรูปทางไหนบ้าง รูปทางจิต นะครับรูปการมองเห็น รูปด้วยกลิ่นนะครับกลิ่นตะขาบคงไม่มีใครได้กินนะแต่ว่ากลิ่นมันเหม็นเน่า นะครับผมตะขาบด้วยในลักษณะที่เป็นยังไงครับตะขาบเขียว ตะขาบที่ไหนสีเขียวนะครับผมตะขาบคุณไสยนั่นเอง นะครับตะขาบเขียวตะขาบดำตะขาบแดง สิ่งต่างๆที่เข้ามาท่านสังเกตเรื่องราวต่างๆพวกนี้ถ้าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูค้ำคุ้มครองท่านอยู่ นะครับผมท่านจะเห็นด้วยภาพ ภาพด้วยจิตบางคนเขาเรียกว่าบางคนก็มีมโนยิทธิได้ฝึกมา ภาพจะมาเตือนนับสัญญาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นยันก่อเพชรมาเตือนที่กระหม่อมของท่านไม่ว่าจะเป็นตะกรุดนารายณ์ตึงไตรภพนับข้าง นะครับนับเบี้ยแก้หลวงปู่เกษม นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านพบติดตัววัวธนูก็ได้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมาเตือนกุมารทองก็ได้ นะครับหลวงปู่แย้มวัดสามงาม พ่อพ่อ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย นะครับเขาจะเตือนด้วยจิตของท่านนะครับนี่คือสัญญาณรูป นะครับรูปรสกลิ่นเสียง นะครับรูปเห็นจันจะจะภาพจะเข้ามาเตือนนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับสายลายมือกระบาดอยู่แล้วแต่เราต้องพูดถึงว่าถ้าเจอตะขาบ ท่านต้องอยู่ห้ามอยู่ใกล้ ในสัญญาณสัญลักษณ์บริเวณของมันคือสิ่งนั้นมันแปรสภาพ นะครับไม่ว่าจะใครที่จะดึงของออกจากตัวนะครับอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพยุมากตาอิติโพธิมนุปโตดึงออกไปแล้ว นะไปอยู่ตรงนั้นหรือว่าปัดด้วยหู นะครับหรือเผาผ้ายัน ดื่ม นะปัดสิ่งต่างๆออกไปหมดไปสิ้นแล้วไปณจุดจุดนั้น นะครับผมมันจะแปลสภาพเป็นตะขาบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเป็นตะขาบบริเวณนั้นท่านจะเข้าไม่ได้เลย นะครับเองเข้าไปเองก็เจอใหม่เองก็ต้องเอาออกใหม่นะครับผมและการกว่าจะออกเนี่ยมันทรมานนะ นะครับผมสายลายมือกระบาดเรื่องราวต่างๆ sixth sense ท่านต้องระวังการกินและแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผม ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสัมผัสด้วยกลิ่นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสพิเศษของท่านต้องเปิดทันที นะครับอย่าพลาด นะครับไม่ใช่อย่ามานะครับอย่ามารู้สึกว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริงหนูเจอมาแล้วจริงไม่จริงเจอไม่จริง นะครับผมภาพแวบแรกคือของจริง นะครับท่านต้องรู้ก่อนนะว่าคุณเป็นคนมี sixth sense เป็นคนมีสัมผัสพิเศษเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ถ้าคุณเห็นภาพแวบแรกคุณต้องถอยเลยนะ นะประสบการณ์บางคนยังน้อยอยู่นะครับยังไม่สามารถสัมผัสเรื่องราวต่างๆได้อย่างชัดเจน ถ้าสัมผัสเรื่องราวพวกนี้เข้ามามันจะมาทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวไม่ว่าจะเป็นการปวดเมื่อยเมื่อตัวไปหมดเลยบางคนบอกเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วไม่ใช่สำหรับเรื่องไสยศาสตร์เราตัดทิ้งเรื่องพวกนั้นเลยนะ นะครับแต่ถามว่าต้องกินยาเป็นเรื่องปกตินะผมเราต้องควบคู่กันไปแต่ว่าท่านต้องระวังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันกดทับพลัง นะครับผมด้วยอำนาจบารมีวาสนาตะขาบอันตรายมากสื่อสารสื่อทอดต่อกันไปนะครับผมมันส่งมานะครับส่งมาด้วยกันเลยเผา นะครับเผา ตำเปลี่ยนเสก นะครับนี่คือเรื่องไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังสายลายมือกระบาดไม่ระวังไม่ได้ข้อที่หนึ่ง นะครับผมและข้อที่สอง นะครับผมข้อที่สองเป็นสัญญาณเกี่ยวกับนก นะครับใครบอกว่านกไม่สำคัญนะครับผมนกก็บินกันเกลื่อนว่อนไม่สำคัญสัญญาณเกี่ยวกับนกบ่งบอกถึงเขาเรียกว่าพญามัจจุราชกำลังจะมานะครับผมโบราณโบราณเขากลัวกันมากเรื่องเขาเรียกว่ามาเอาดวงวิญญาณ มาเก็บนะดวงวิญญาณไปก็คือคนถึงฆาตแต่ว่าสิ่งต่างๆนะครับเคยได้ยินหรือไม่นะครับผมเองเข้ามาไม่ได้มันก็เอาไปไม่ได้ นะครับผมแต่ว่านั่น นั่นคือนะครับลูกน้องของท่านพญายมราชท่านมารับตัวไป นะครับผมแต่ว่านะครับผมสิ่งต่างๆเราต้องขอขมาขอขมาท่านก่อนขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะครับผมท่านพญายมราชนะครับผมหมอท่านทำเป็นเพียงแค่สะพานบุญ นะครับผมแต่ว่าสิ่งต่างๆนะครับผมสัญญาณนกมันเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิ่งมันไม่ได้แปลว่าท่านพญายมท่านมาอย่างเดียว นะครับผมแต่แปลว่ามันมีภูตผีปีศาจมันมา นะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ไม่ได้แปลว่าท่านถึงฆาตแปลว่าท่านกำลังเจอเรื่องราวร้าย แล้วถ้าถึงฆาตใครก็ช่วยท่านไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยท่านไม่ได้นะครับผมถึงเวลาขอเวลาต่อรองกับเขาก็ยังไม่ได้เลย นะครับผมเพราะฉะนั้นหลังจากวันตายเจ็ดวัน นะครับผมนั่นเป็นวันที่นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องรวมตัวก็คือตั้งจิตดำรงตนให้มั่นนะครับเราจะไปสวรรค์หรือนรกวันนั้นแหละเจ็ดวันนั้นแหละเป็นสัมภเวสีตอนนั้นแหละจะได้รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาเป็นสัญญาณบอกกล่าวข้อที่สองเนี่ยก็คือนก นะผมนกบินมานกแสกบินมาก็บอกเลยมาแล้วพยาน มัจจุราชนะผมแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ มันคือเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์ นะครับผมที่เกิดขึ้นณจุดนั้นนะครับถ้าท่านไม่เข้าไปข้องแวะไม่เข้าไปข้องเกี่ยวนะครับเดินหลบหนีไปก็รอด ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับก็มาแล้วนี่ไง นะผมก็มาแล้วเนี่ยสัญญาณมาแล้วนะครับนกมาแล้วนกแสกมาแล้วนกกางเขนมาแล้ว นกต่างๆก็มาแล้วนก นกสัญญาณแห่งยมทูตมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับเขาจะมารับดวงวิญญาณ นะครับแต่ว่าก็ไม่เสมอไป นะครับเขาอาจจะแปลงกายมาก็ได้นะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เรากำลังพูดถึงเรื่องราวลึกลับสื่อถึงเรื่องราวอาถรรพ์ นะครับถ้าเราไม่เข้าไปมันก็ไม่โดนเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นอยู่นกแสกบินอยู่บนหลังคา บ้านหลังนั้นจะซวย นะครับบ้านหลังนั้นจะซวยทั้งบ้านเลย นะครับผมแต่ถ้าเราไม่เข้าไป นะครับผมไม่พูดไม่ทักไม่สนใจเดินผ่านไปก็จบ <laughs> ก็ไม่โดนนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างไม่โดนไม่ต้องสนใจมันนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านของท่านล่ะ นะครับผมทีนี้ต้องหาวิธีแก้นะครับผมก็คือสาดน้ำมนต์กันยกใหญ่นะครับผมเพื่อให้ล้างอาถรรพ์หมดไปสิ้น นะครับผมมาดูข้อต่อไป นะครับผมนะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นสัญญาณรูปรสกลิ่นเสียงแล้วนะครับผมสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่อันตรายพอตัว นะครับนะครับก็คือแมลงนั่นแหละ ครับแมลงอะไรครับแมลงสาบ กิ้งกือ บุ้ง นะครับแมลงปอ ผีเสื้อผ้าลายผ้ากร นะครับสำคัญทุกอย่างนะนะครับสัตว์เนี่ยแมลงเนี่ยสำคัญมาก นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านจะไปแตะต้องไม่ได้ นะครับผมถ้าบางคนโดนแตะต้องเข้าแน่นอนครับมันไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าพลังของท่านยังเหนือกว่า นะครับท่านต้องเข้าใจสายลายมือกระบาดนะสายลายมือกระบาดไม่ใช่เด็กน้อย ไม่ใช่ไม่มีพลัง นะครับผมพลังต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์นะครับถ้าโดนเข้ามากๆเข้าหนึ่งคน สองคน สามคนสี่คนเองรับไม่ไหว นะครับเหมือนหมอดูหมอดูดูหนึ่งคนสองคน นะครับผมสามคนไม่รับไม่ไหวแล้วหยุดแล้ว นะครับผม นะครับแต่ถ้าดูสิบคนเป็นร้อยคนโอ้โหคนนั้นโคตรเก่ง นะคนนี้เก่งจริง นะผมบอกได้เลยคนนี้เก่งจริงนะเพราะว่าส่วนมากจะไม่นานไง เพราะว่าพลังมันจะกดมาเรื่อยๆมันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะผมแต่สิ่งต่างๆถ้าท่านแตะต้องโดนคนกลั่นแกล้งเรื่อยๆนะครับรับหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนท่านจะเริ่มออกอาการ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่สามเนี่ยคือแมลง นะครับอย่าไปจับอย่าไปแตะต้องมัน นะครับโดนเข้าไปแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำไมครับมันจะบินเข้ามาหาท่านเอง นะครับผมมันจะส่งเข้ามาเลือกสวนบ้านของท่านรถของท่าน นะครับไม่ว่าท่านจะมีขี้นกหล่นมานะเป็นแมลงเกาะอยู่ ท่านต้องไล่มันออกไปก่อนนะอย่าเพิ่งเข้ารถคันนั้น ถ้าเข้าคันนั้นท่านจะดวงซวยในวันนั้นแต่ท่านจะล้างได้หรือเปล่า ขึ้นอยู่กับพลังของท่าน นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นหมอดูหมอธรรมหมอผีต่างๆอะไรเข้ามาเขาก็จะเอาออกไปก่อน นะครับไล่ออกจากบ้านของเทเทน้ำมนต์สาดบนหลังคาก่อนแล้วพอบ้านหลังนั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขก็รอดพ้นแล้วไม่เป็นไร ครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกระบาดท่านก็ต้องรู้เหมือนกันท่านก็เป็นเหมือนหมอดูหมอธรรม นะครับผมก็สาดไล่มันออกไปก่อนนะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคทันทีทันใด นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราต่างๆที่มันปิดกั้นดวงชะตาไว้ นะครับผมมาดูอย่างที่สี่ นะครับผมอย่างที่สี่นะครับสิ่งที่อันตรายเป็นอย่างมาก นะครับผมมันเป็นสัญญาณบอกกล่าวเล่าสิบเลยได้เป็นสัญญาณสัญลักษณ์แต่สำหรับใครบางคนอาจจะไม่รู้ก็คืออึ่งอ่าง นะครับเอ้ยไม่ใช่อึ่งอ่างแต่ต้องมีลายในลักษณะที่เป็นสัญญาณมาจาก สิ่งไม่ดีนะนะครับผมตะปุ่มตะป่ำ นะครับผมฟังดูแล้ว มันจะใช่เหรอแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อ นะครับผมแต่เป็นความเชื่อของใคร ของหมอดู ของหมอธรรม ของหมอผี นะครับผมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เขาเอาไปเสก เอาไปทำเรื่องราวเร้นลับ ไปทำกลั่นแกล้งคนอื่น นะครับผมจะเล่นใครต้องเล่นด้วยกบกึ่งอ่าง นะครับผมสิ่งเหล่านี้มันน่ากลัวมากนะ นะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปแตะต้องบางทีมันมาในลักษณะใส่หม้อต้มมาแล้ว หม้อต้มใส่เข้าไปอัดเข้าไปนะครับผมด้วยความขลัง ของเรื่องราวเร้นลับ นะครับผมไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแค่ของวัตถุมันก็ขลังแล้วอะ นะครับผมมันใส่ทีเดียวมันก็เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันต้องระวังตัว นะครับผมเสกอัดมามันมาแล้วหน้าบ้านท่าน นะมันมาแล้วหน้าด้านท่านมันร้อง อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง นะครับผมสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะนะครับผมแต่ว่าหมอซันทำให้ดูว่ามันเป็นเหมือนกับเรื่องล้อเล่นแต่ว่ามันมาแล้วถ้าท่านเห็นมันท่านก็เฉย นะผมทำไงได้ก็เอาน้ำฉีดมัน น้ำเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมน้ำเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำเป็นของพระแม่ธรณีนะครับเพราะฉะนั้นพระแม่คงคานะครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จไล่ได้ทุกอย่างนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านเจออะไรท่านอาบน้ำเลย อาบน้ำเลยนะพระแม่ธรณีช่วยแล้วนะครับสู่พื้นพื้นดินเอานิ้วจิกที่พื้น นะครับเอาเล็บจิกที่พื้นแล้วสวดสวดมนต์ขึ้นมาสวดมนต์คาถาพระแม่ธรณี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอาบน้ำล้างได้หมดไม่ต้องไปเสกน้ำมนต์ใดทั้งสิ้นน้ำก็สะอาดที่สุดแล้ว นะครับผมแต่ว่าช่วยได้ ในจุดจุดหนึ่ง นะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับโลกนี้มันโหดร้ายสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจหมอซันขอเป็นกำลังใจให้กับท่านแล้วหลบนะครับสัตว์สิ่งของที่ไม่ดีที่เป็นสื่อให้ได้ นะครับแต่ต้องสังเกตเอาเองนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นแค่สัตว์ธรรมดา นะครับผมแยกเรื่องราวต่างๆให้ดีนะครับขอให้ท่านแจ้งชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้หัวใจหมอซันได้ นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถูกใจให้ค่าครูได้ค่าครูมีตั้งแต่โบราณโบราณ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ